ยังมีความหวงแหนหวงกั้นไม่อยากแบ่งปันไม่อยากสละให้ใครไปทำให้ตัวเองมีจาคะซะ ไปทำให้ตัวเองมีจาคะ จาคะคืออะไรการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน ให้แล้วไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอีกเลย นี่เรียกว่าจาคะทำให้ตัวเองมีให้ได้ ตระหนี่ขี้เหนียวรู้จักแบ่งปันให้ทานทำให้ตัวเองเป็นคนแบบนี้ให้ได้สละได้แม้แต่ของที่ให้ได้ยาก สุดท้ายปัญญา ตัวเองไม่มีศรัทธาศีลจาคะปัญญาตัวเองไม่มีปัญญาทำให้ตัวเองมีปัญญาซะด้วยการย้อนกลับไปที่อะไรสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องในหลักคำสอนพระเจ้าคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ย้อนกลับไปแล้วเห็นไหมธรรมมันเชื่อมโยงกันหมดเลยครบ4ตัวปุ๊บย้อนกลับไปที่สภาวะตัวแรกของธรรม4อย่างทำไม่ได้เนี่ยเรียกว่ากุศลยังไม่เจริญยังไม่มียังไม่เกิดทำให้มันเกิดซะเกิดได้ด้วยวิธีนี้ แล้วกุศลที่เกิดขึ้นแล้วล่ะทำยังไงให้เจริญทำให้ยิ่งขึ้นไป เรามีศรัทธาแล้วเรามีศีลแล้วเรามีจาคะแล้วเรามีปัญญาแล้วอาจารย์หนูมีครบทุกอย่างเลย มีให้ยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่มีแบบเดิมเท่าเดิมไปตลอดนั่งสมาธิ5นาทีก็นั่ง5นาทีมันจะไปตายเมื่อไหร่มันจะพัฒนาเมื่อไหร่มันจะเจริญเคยทำ5นาทีขยับไป10นาทีขยับไป15นาทีขยับไป20นาทีขยับไป25นาทีขยับไป30นาที ยิ่งเจริญมากยิ่งดีนี่เรียกว่าการให้กุศลที่เกิดขึ้นแล้วยิ่งเจริญ สัมมาวายามะความเพียร สัมมาสติ ความเพียรเป็นเหตุให้เกิดสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม สติย่อมตั้งมั่นได้เร็วขึ้นเพราะการฝึกของเราอย่างดีเมื่อกี้เราทำกุศลมาแล้วใช่ป่ะไอ้กุศลที่เราพยายามรักษาเนี่ยสี่อย่างก็ดีศีลจาคะศีลสมาธิปัญญาก็ดีหรือจะทำอะไรก็แล้วดีไอ้ก็แล้วแต่เนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเป็นการฝึกสมาธิได้ ฝึกสติได้ เวลาเราทำกุศลกุศลจะเกิดขึ้นได้ มันต้องมีสติเป็นตัวไปกำกับไว้ เช่นเรากำลังจะท่องพุทโธหรือรู้ลมหายใจเข้าออกต้องเอาอะไรไปรู้สติไปรู้ ดังนั้นถ้าในขณะนั้นเรากำลังทำกุศลอยู่ให้เอาสติไปตั้งตรงฝ่ายกุศลนั้น สติจะเกิดขึ้นจากกองกุศล เวลาเราทำบุญพยายามน้อมให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในขณะนั้นว่าเรากำลังตั้งใจในการทำกุศลอยู่ในขณะนั้น สติก็จะเกิดขึ้นได้ สัมมาสติมันเกิดขึ้นยังไงพุทโธพุทโธพุทโธหลุดไปคิด เพลินไปแล้วกำลังคิดจ้าเมื่อไหร่อาจารย์จะหมดหน้าอีก15นาทีเองใกล้แล้วอีกนิดเดียวจะได้กินข้าวแล้วกูจะได้ลุกจากอาสนะนี้สักทีเริ่มคิดแล้วใช่ไหมเนี่ยหลุดแล้วหลุดหมดทั้งห้องเลย พอเวลาหลุดเสร็จปุ๊บ พอเวลาอาจารย์พูดปุ๊บอ่ะทุกคนพุทโธ รู้ตัวยัง รู้ตัวแล้วว่าหลุดหลุดเสร็จปุ๊บเรามีสติระลึกขึ้นได้เลยเฮ้ยอาจารย์เตือนแล้วต้องกลับมาอยู่กับพุทโธกลับมาพุทโธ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 หรือรู้ลมหายใจเข้าออกหรือรู้อิริยาบถรู้ยังรู้แล้วเนี่ยสัมมาสติ มันระลึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยขณะนี้เรากำลังฟังธรรมอยู่นี่หว่าไม่ใช่ไปนั่งคิดถึงข้าวหมกข้าวมันไก่ ที่มันกำลังลอยอยู่ข้างล่าง เนี่ยเรากำลังหลุดไปแล้วใช่ไหมไปคิดแล้วต้องเอาสติกลับมาตั้งที่อะไรปัจจุบันขณะคือการฟังธรรม เนี่ยสติระลึกได้เมื่อมันระลึกได้เฮ้ยเราหลุดไปแล้วกลับมาอยู่การฟังธรรมก่อนเนี่ยตัวสติ สติกับสมาธิคนละตัวนะ ดังนั้นที่เรานั่งสมาธิกันอยู่หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หลุดไปคิดปุ๊บดึงกลับไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่าการฝึกสตินะไม่ใช่ฝึกสมาธินะฝึกสติ เมื่อฝึกสติดีแล้วระลึกได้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 จนไปไงมันไม่หลุดไปเลยรู้อยู่กับลมหายใจตลอดหลุดไปปุ๊บรู้ตัวดึงกลับหลุดปุ๊บรู้ตัวดึงกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็รู้อยู่ตรงนี้จดจ่อตรงนี้จนที่สุดไม่หลุดไปอีกแล้ว ไม่หลุดเลยเพราะรู้หมดแล้วรู้ตัวทั่วพร้อมเลย สติมันตั้งมั่นอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจไม่หลุดไปเลย เมื่อสติตั้งมั่นครบองค์ประกอบสมบูรณ์บริบูรณ์ดีแล้วจะเกิดสัมมาสมาธิตามมานี่แหละสมาธิเกิดแล้ว ดังนั้นสมาธิจะเกิดได้ต้องอะไรดับก่อนนิวรณ์ห้าดับก่อนอีตัวขวางตอนแรกที่อาจารย์อธิบายให้ฟังอีห้าตัวนั้นต้องดับให้ได้ ถ้าอีห้าตัวนั้นดับได้เมื่อไหร่ นั่นแหละสมาธิถึงจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นในตัวที่ได้สมาธิอ่ะมันจึงอยู่ตัวสุดท้าย ของการเดินมรรค ก่อนหน้าที่จะก้าวเข้าสู่ตัวปัญญาคือวิปัสสนา ดังนั้นตัวสมาธิตัวเนี้ยมันจ่อลงแล้วมันรู้ลงแล้วมันทำเข้าได้แล้วเนี่ย มันจะอิ่มอยู่ในอารมณ์ที่เรียกว่าปฐมฌาน ไอตัวสมาธิเนี่ย อันอารมณ์ของวิตกวิจารปีติและสุข มันจะเกิดขึ้นตั้งมั่นมาในขณะนั้น ถ้ามันอิ่มอยู่ในอารมณ์ของวิตก สภาวะมันดีดตัวขึ้นมาเอ๊ะ ไอ้นี่มันเป็นสภาวะของความสงบงบเงียบดีจังเลย ทำไมเราไม่รู้พุทโธมันหายไปหรือลมหายใจมันดับไปแต่มันรู้สภาวะเงียบๆอยู่นี่อ๋อมันเงียบแบบนี้อยู่แสดงว่าเรากำลังรู้ตัวเรารู้ชัดนี่วิจารแล้วเนี่ยเรารู้ชัดเลยเนี่ยเรารู้ชัดแต่แค่ลมมันหายไม่เป็นไรเราจะรู้ไอ้ตัวรู้ชัดนี้ต่อไปเนี่ยวิจารวิตกคือมันดีดขึ้นมาว่าอะไรมันหายออกพุทโธหายวิตก พอเราพุทโธหายปุ๊บเริ่มวิจารพุทโธหายไปได้ยังไงวะแต่มันยังรู้อยู่นะแต่ไม่เป็นไรถ้ามันรู้อยู่ตรงนี้ได้ฉันจะรู้ตรงนี้ต่อไปนี่วิจาร เมื่อวิตกวิจารแบบเนี้ยหมุนไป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 จะกระโดดเข้าสู่ปีติดีดตัวขึ้นมา เพราะอะไร มันซาบซึ้งในใจจากสภาวะที่มันสงบมากอยู่กับวิตกวิจาร จนมันเห็นจริงตามนั้นได้จากวิตกวิจารนั้นปีติก็ดีดตัวขึ้น เมื่อปีติดีดตัวขึ้นอะไรตามมา สุขสิทีนี้สุขก็จะแช่นั่งสมาธิยาวๆไป1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็จะอิ่มอยู่ในอารมณ์อย่างนั้นอ่ะมีความสุขแช่ไปกับมัน ยาวๆไปเลย สุขใดในโลกเสมอด้วยความสงบไม่มีนี่อีตัวความสุขตัวแรกที่สุขมากๆเลย สุขอย่างยิ่งจากกามพยาบาทและเบียดเบียนไม่เหลืออีกเลยในการพยาบาทเบียดเบียนในขณะที่เข้าปฐมฌานอยู่ ไม่เหลือเลยการพยาบาทเบียดเบียนสุขมากสุขที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในการใช้ชีวิตของเราคือปฐมฌานตัวแรก นี่แหละเพียงพอต่อความสงบตัวนี้เตรียมตัวออกด้านวิปัสสนาได้เลยเมื่อวานสอนวิปัสสนาไปแล้วไปฟังย้อนหลังเอานะ เดี๋ยวรอฟังทฤษฎีช่วงบ่ายต่ออีกนิดนึงก็ได้ นี่คือหลักการปฏิบัติที่อาจารย์พยายามจะอธิบายขยายความให้ฟังง่ายๆของหลักการประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมถะวิปัสสนาวันนี้ขยายความเพิ่มเติมแล้วพยายามจะให้พวกเราเนี่ยยัดในรายละเอียดเนี่ยให้พวกเราเข้าใจจะได้ไปคิดตามได้ เมื่อเราคิดตามได้เราจะได้รู้ว่าเวลาสี่อย่างทุกข์มันเกิดมันต้องมีต้นเหตุมันมีต้นเหตุเมื่อมันมีเหตุมันต้องดับได้เมื่อมันดับได้แปลว่าต้องมีวิธีในการดับมันได้ เนี่ยเวลาคิดต้องคิดแบบนี้เสมอ เวลาเจอความทุกข์เรื่องใดก็แล้วแต่เอาอริยสัจสี่ไปจับก่อนเลยอันดับแรกเอาอริยสัจสี่ไปจับก่อนเมื่อจับแล้ว ค่อยมาไล่พิจารณาตามเหตุตามปัจจัยว่าทุกข์มันเกิดขึ้นตรงไหนแก้ตรงไหนแก้ยังไงแล้วเราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตช่วงแรกมันอาจจะดูยากแต่ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราพระเจ้าบอกว่าธรรมะของพระองค์เป็นของยากเป็นข้อความลึกเป็นความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะในเรื่องสุญญตา ดังนั้นธรรมะของพระองค์ไม่ใช่ของง่ายๆเลยเป็นของยากแต่ไม่เกินวิสัยของมนุษย์จะรู้ได้ นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนรู้ธรรมะตามหลักคำสอนแล้วสามารถบรรลุธรรมตามพระองค์ได้กันทั่วหน้าทุกคนไม่ต้องหวาดเกรงหวาดกลัวต่อการที่จะรู้ตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ ขอให้ค่อยๆศึกษาไม่ต้องรีบค่อยๆศึกษาค่อยๆปฏิบัติด้วยความเพียรต่อเนื่องอย่างไม่ลดละลดเลิกตั้งใจในการทำอย่างถึงที่สุดเพื่อให้เรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้แล้วเราจะมีความสุขมากในปัจจุบันจะมีความทุกข์น้อยในปัจจุบัน ช่วงเช้าประมาณนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายมาต่อแล้วก็ เดี๋ยวไปกินข้าววันนี้อาจารย์ขอความกรุณา เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมีคนไม่เอื้อเฟื้อในอาหารกันมากมากเหลือเกิน ดังนั้นให้วันนี้พยายามเอื้อเฟื้อกันในอาหารการกินเขาจะหยิบอาหารส่งให้อยากได้อะไรบอกเขาแต่ให้พอประมาณไม่ใช่ข้าวหมกก็เอาข้าวมันก็เอาข้าวกล่องก็เอาคำถามคือกินหมดเหรอเพราะอาหารมันกระจาย ดังนั้นเอาที่แบบอยากกินอ่ะคือจะกินข้าวหมกห่อหนึ่ง